สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะมาสาธิตการดูแลตัวเองเบื้องต้น ในกรณีที่เราเป็นฮอดิโอลุมหรือว่าเป็นตากุ้งยิงในระยะเริ่มแรกนะคะ เพื่อลดอาการไม่ให้เกิดความรุนแรงในระดับต่อไปค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเรามีอาการเป็นฮอดิโอลุมหรือว่ามีอาการของตากุ้งยิงนะคะ เราจะมีอาการแสบตา เคืองตา คันตา หรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บๆนะคะ จะทำให้มองเห็นไม่ชัด ถ้าก้อนฮอดิโอลุมหรือว่าก้อนตากุ้งยิงนั้น มันมีขนาดใหญ่ค่ะ บางคนที่เป็นตากุ้งยิงในระยะแรกๆ อาจจะไม่มีหนอง แต่อาจจะเป็นก้อนเหมือนก้อนเนื้อขึ้นมาเฉยๆนะคะ วิธีการดูแลเพื่อให้ตากุ้งยิงหายเร็วขึ้น มีวิธีดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะจับตา ขอให้เราทำความสะอาดมือก่อน แล้วก็ให้แน่ใจก่อนนะคะว่ามือของเราสะอาดเพียงพอ เราถึงไปจับบริเวณตาหรือใบหน้าต่างๆนะคะ เพราะมือเราจะเป็นตัวที่จะนำเชื้อโรคเข้าไปให้เกิดตากุ้งยิงนะคะ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดตากุ้งยิงก็เพราะว่าความสะอาดหรือว่าการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หากเราสังเกตเห็นว่าเรามีลักษณะขอบตา แดงหรือว่ามีก้อน มีการระคายเคือง มีการอาการแสบตา มีอาการเจ็บนะคะ หรือเราสงสัยว่ามันเหมือนจะเป็นตากุ้งยิงเนี่ยนะคะ ให้เราปฏิบัติตัวได้แบบนี้เลยค่ะ ให้เราใช้ผ้าสะอาดแบบนี้นะคะ ชุบน้ำอุ่นๆนะคะ แล้วก็นำมาประคบที่ตานะคะ แล้วก็คลึงเบาๆ ประคบนานประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ วันหนึ่งประคบประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ เพื่อที่จะให้ก้อนเนี้ยนะคะ นุ่มขึ้นแล้วก็ไม่เกิดการอักเสบขึ้นค่ะ วิธีที่สามค่ะ เช็ดทำความสะอาดด้วยไม้พันสำลีที่สะอาดนะคะ ก้านไม้พันสำลีเล็กๆแบบนี้นะคะ ชุบน้ำต้มสุกที่สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเช็ด สมมติว่าเราเป็นตากุ้งยิงอยู่ที่เปลือกตาด้านล่างนะคะ เราก็เปิดเปลือกตาขึ้นนะคะ แล้วเราก็ส่องกระจกนะคะ เช็ด เช็ดจากหัวตาไปหางตาแบบนี้นะคะ เช็ดเบาๆนะคะ กับด้านไม้พันสำลีอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ เช็ดทำความสะอาด เพื่อให้ ลดการระคายเคือง และก็เพื่อลดการอักเสบค่ะ เพียงสามวิธีนี้นะคะ ก็จะทำให้อาการระคายเคืองของตากุ้งยิงดีขึ้นค่ะ และหลายๆท่านก็ถามมาดามมาว่า แล้วคนที่เป็นตากุ้งยิงที่ใกล้จะหายแล้ว แต่ยังไม่หายยังมีก้อนๆอยู่ ก็ทำวิธีเดียวกันแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ